สารคดีวันนี้ในอดีตชุดพิเศษ พระบารมีปกหล้า มหาวชิราลงกรณ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 วันที่ 10 กรกฎาคม พุทธศักราช 2524 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อครั้งทรงดำรงพระอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ทรงจบหลักสูตรการบินเครื่องบินไอพ่นแบบ T-37 ฝูงบินฝึกขั้นปลาย โรงเรียนการบินกองทัพอากาศ โดยทรงมีชั่วโมงบินกับเครื่องบินแบบดังกล่าว รวม 206.4 ชั่วโมงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระปรีชาสามารถด้านการบินอย่างสูง โดยหลังจากที่ทรงสำเร็จการศึกษาจากวิทยาลัยการทหารดันทรูนประเทศออสเตรเลียแล้ว ได้ทรงเข้าฝึกเพิ่มเติมในหลักสูตรพิเศษต่างๆ ของกองทัพออสเตรเลีย และทรงผ่านการฝึกจากโรงเรียนฝึกโดดร่มฐานทัพอากาศวิลเลียมส์ทาวน์รัฐนิวเซาท์เวลส์ระหว่างพุทธศักราช 2520 ถึง 2521 ทรงศึกษาที่โรงเรียนเสนาธิการทหารบก ทรงเป็นสยามกุฎราชกุมารและเจ้าฟ้าพระองค์แรกที่ทรงเข้าศึกษาและสำเร็จการศึกษาจากสถาบันการศึกษาของกองทัพบก และเนื่องจากความสนพระราชหฤทัยด้านการบิน จึงทรงศึกษาและฝึกอบรมเพิ่มเติมในระหว่างปี 2522 ถึง 2523 ทรงศึกษาหลักสูตรการบินเฮลิคอปเตอร์ใช้งานทั่วไป และเฮลิคอปเตอร์โจมตี ทั้งเฮลิคอปเตอร์แบบ UH-1H และ UH-1N ที่โรงเรียนการบินกองทัพอากาศ และที่สหรัฐอเมริกา ปี 2523 ถึง 2524 ทรงเข้าศึกษาหลักสูตรการฝึกบินเครื่องบินปีกติดลำตัวแบบต่างๆ ทรงฝึกบินเปลี่ยนแบบกับเครื่องบินใบพัดแบบมาเชตตี้ของฝูงบินฝึกขั้นปลาย โรงเรียนการบินกองทัพอากาศ รวมทั้งเครื่องบินไอพ่น T-37 เครื่องบินไอพ่น T-33 ของกองบิน 1 ฝูงบิน 101 ทรงฝึกบินหลักสูตรนักบินขับไล่ไอพ่นสมรรถนะสูงแบบ F-5EF ของกองบิน 1 ฝูงบิน 102 ต่อมาในปี 2525 ถึง 2526 ทรงเข้าศึกษาและฝึกบินหลักสูตรการบินขับไล่ขั้นพื้นฐาน และหลักสูตรการบินขับไล่ขั้นสูง เครื่องบินขับไล่แบบ F-5 ที่สหรัฐอเมริกา ณ ฐานทัพอากาศวิลเลียมส์ รัฐแอริโซนาหลังจากนั้นยังทรงฝึกศึกษาเครื่องบินขับไล่สมรรถนะสูงแบบ F-5EF อย่างสม่ำเสมอ จนทรงพร้อมรบและครบชั่วโมงบินทุกประเภทรวมกันกว่า 1,000 ชั่วโมง เมื่อวันที่ 17 เมษายน 2532 และยังทรงพระกรุณาปฏิบัติหน้าที่ครูการบินแก่นักบินขับไล่ของกองทัพอากาศแบบ F-5EF ตั้งแต่ปี 2537 เป็นต้นมา ซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณ และเป็นความภาคภูมิใจอย่างยิ่งของกองทัพไทยและปวงชนชาวไทยด้วยพระวิริยะอุตสาหะและทรงปฏิบัติพระราชภารกิจการบินกับเครื่องบินแบบดังกล่าวนี้อย่างสม่ำเสมอ จนทรงมีชั่วโมงบินเฉพาะแบบถึง 2,000 ชั่วโมง เมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม 2540 จึงทรงได้รับการทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเกียรติบัตรการบิน จากบริษัทนอร์ทรอปประเทศสหรัฐอเมริกา บริษัทผู้ผลิตเครื่องบินขับไล่สมรรถนะสูงแบบ F-5EF นอกจากเครื่องบินรบแล้ว ยังทรงศึกษาหลักสูตรนักบินพาณิชย์จากสถาบันการบินพลเรือน ทรงสอบได้ใบอนุญาตนักบินพาณิชย์ตรี และต่อมาในปี 2547 ทรงสำเร็จการศึกษาและการบินด้วยเครื่องบินพาณิชย์จริง ทรงได้รับใบอนุญาตเป็นกัปตันเครื่องบินโดยสารโบอิ้ง 737 พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงทรงเป็นกษัตริย์นักบินพระองค์แรกแห่งราชวงศ์จักรีอย่างแท้จริง ติดตามวันนี้ในอดีตรวมทั้งสาระความรู้ที่หลากหลายได้ใน YouTube Channel สายสวรรค์ขยันยิ่ง